สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้า เฮ็ดกับข้าว ให้คนน้อยถือกล้องให้พี่น้องจ้า ทอดไก่จ้าทอดไก่ นี่จ้ะ ลูกชิ้นหมักเรียบร้อยแล้วจ้าหมักแล้ว ซื้อสำเร็จมาจ้ามื้อนี้ เลี้ยงเบิ่ง ได้จักชิ้น พอกินบ่ นี่จ้ะ มีสี่ชิ้น เฮ็ดไฟอ่อนๆให้เพิ่นสุกไปเรื่อยๆจ้ะท่าให้เพิ่นสุก เนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งกัน สุกแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้าสิผัดให้เพิ่นกิน นำไก่ก่อนค่ะ เป็น Kartoffeln จ้ะ เอ้ยเป็นมันฝรั่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอันต้มเรียบร้อยแล้ว แค่เราเอามาผัดกับน้ำมันก็ได้กินแล้วจ้ะ พลิกได้อีกด้านหนึ่งแล้วจ้ะ เอาไส้กรอกมาใส่เพิ่มพี่น้องย่างขึ้นไปอีก อันนี้จ้ะ มันฝรั่งที่ยายบอก สิผัดจนว่าเหลืองแล้วจ้ะ ผัดไฟอ่อนๆ ไฟระดับ ห้าระดับสี่จั่งซี้จ้ะ เพิ่นถึงจะเหลือง เป็นตาแซ่บจ้ะ รออันมันฝรั่งให้สุกจ้ะ ยายก็เลย สิคั้นน้ำส้ม กินจักแก้วหนึ่งจ้ะ ปาดมันใส่ทิชชู่นี่ล่ะจ้ะง่ายๆเฮ็ดกินเองเนาะ คั้นกินจักแก้ว ก็สบายท้องจ้ะ น้ำเพิ่นหลายเพิ่นจะออกส้มๆ หวานๆอยู่จ้ะ กลืนน้ำลายท่าแล้วจ้ะ ส้มๆท่าแล้ว เอาให้ยายเฮ็ดให้เสร็จก่อนจ้าแล้วค่อยมาเบิ่งเนาะ มันสิยาว ได้บ่เต็มแก้วจ้า พอได้ดื่มอยู่พี่น้อง ดื่มก่อน รออันมันฝรั่งจ้า ไก่สุกได้ที่แล้วจ้ะ เหลือแต่มันฝรั่งยังบ่ทันได้ได้ ให้เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วค่อยปิ้ง อันนี้เพิ่นบ่ได้เป็นแผ่นดอกเด้อจ้ะ ได้เปลี่ยนกระทะพี่น้อง กระทะสีขาวมันติดจ้ะ กระทะสีขาวมันติดไอ้ตูดมันน่ะพี่น้องมันเกาะ มันฝรั่งมันชิ้นน้อยมันจั่งติดเขอะเลย คือสิบ่กรอบง่าย ยายก็เลยเปลี่ยนกระทะจ้ะ เหลือน้อยน้อยหนึ่งพี่น้อง มันติดกระทะสีขาวหมดจ้ะ ก็ส่างเพิ่น เพราะว่ายายหุงข้าวไว้อยู่จ้ะ แล้วก็อาหารไทยผัดพริกแกงก็ยังเหลืออยู่ เฮ็ดเมื่อวานยามแลงจ้ะ ให้เพิ่นกินจ้ะ เฮ็ดอุ่นนี่จ้ะ ผัดพริกแกงขาวขาวจ้ะ ใส่ไก่ก็เหลือกินได้คนสองคนอยู่จ้ะ บ่เป็นหยัง ไส้กรอกก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ซอสก็เหลือแต่เมื่อวานจ้ะ กินแค่ส่ำนั้นล่ะ แค่อุ่น ก็กินของเก่าให้หมดจ้ะ เพราะว่ามันแพงเนาะ สิไปถิ้มไปหยัง เพราะว่าได้ยินได้หยังก็หลายอย่างจ้ะ คนได้เงินน้อยบ่พอใช้นู่นนี่นั่นเนาะ เราก็ต้องประหยัดไว้ก่อนจ้ะ รายจ่ายมันก็หลายขึ้น ลูกใหญ่ขึ้นจ้ะ กินข้าวแล้วก็สิพากันเอา อั่น อาหารนกจ้ะ ไปให้บ้านนกข้างบ้านนี่แหละจ้ะ เดินบ่ไกลดอกจ้ะ แล้วก็จะเอาน้ำไปให้เพิ่นนำ นี่จ้ะ ว่าหิมะสิตกอีกอาทิตย์หน้าจ้ะ นี่จ้ะ เดินตรงไปพู้น นี่จ้ะ มากับลูกชายน้อยจ้ะ ไปนำหน้า พ่อเพิ่นบ่ให้เห็นเนาะ น้ำเพิ่นยังมีอยู่จ้ะ ก็บ่เป็นหยังก็สิเทเพิ่ม เทเพิ่มไปเลยจ้ะ เป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวสิเอาน้ำแข็งเพิ่นออกให้จ้ะ หม้องนี้เพิ่นมีอั่นผู้เฒ่าเด้อจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นให้ประจำ พอดีเพิ่นเสียชีวิตแล้วจ้ะ ยายก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดต่อ นี่ค่ะ เพิ่นอั่น ผ่าตัดสมองจ้ะ เพิ่นก็เลย อั่น เพิ่นก็เลยได้เสียชีวิตลงแล้ว ตามจริงสิเห็นเพิ่นประจำจ้ะ เป็นน้ำแข็ง นี่จ้ะ เอาออก แล้วก็สิเอาน้ำใหม่ใส่ให้จ้ะ ลูกชายหล้าเพิ่นก็ เอาอาหารจ้ะ ไปแอบไว้อยู่ตามซอกตามมุม ให้เป็นหน้าที่ของเพิ่นจ้ะ รู้ดีโพด ตามซอกตามมุมโขดหินนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็สิมาเก็บกินเองเนี่ย Da auch oben.
Hm?
Hier oben, hier.
Okay.
อยู่ข้างบนนี่เหรอนั่นสิ
Hier ist großer Platz.
Ja, das ist uh, schneller. ย้ายไปในอันโขดหินนี่แหละจ้ะ มันเพิ่นเห็นรูน้อยๆ มันก็จกออกจ้ะ เพิ่นสิเอาอาหารใส่ Vorsichtig นะลูกนะ อืม โอ้ย noch mehr เอาอีกนั่น อืม Dieser Rock immer noch. Ja, noch mehr. Mach voll. เอาให้เต็มอ่ะลูก อุ้ยไม่ต้องทำอย่างนั้นลูก เทเลยค่ะ เทลูก เออ พอ Diese Richtung auch. เนี่ยทางนี้อะลูก Vorsichtig umfallen มันสิล้ม
Mhm.
แล้วฟังหูเรื่องอยู่เด้อจ้ะ เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้อง นิสัยคือพ่อคือแม่อยู่ผู้นี้ นี่จ้ะเพิ่นสิแหย่ เอาอันนั้นออก เอาขี้ดินออกจากรูเพิ่นก็สิเอาอาหารลงจ้ะ อืม เก่งคือหยังนี่ Nicht mehr machen. อืม มันจะเข้าตานะลูก
Nein, nein.
Bekommt der Augen. เทลง โอเค Nicht ganz voll. Andere hat diese Richtung auch Rock. Gut.
เอามาให้แก้วหนึ่งจ้ะ Dieser auch kann Loch machen. Da hier hin. Mhm. Mach richtig. เดี๋ยวมันเข้าตาหนูนะลูกขี้ดินน่ะขี้โคลนน่ะ
Mhm.
อือฮึ Erde ใช่ไหม
Mhm.
ภาษาดอยเขาเรียก Erde อ่า ใส่ลงไปเลยตามรู แล้วเขาก็จะมากินแหละจ้ะ Dieser auch, oder? Das ist nicht voll. Da. Mhm. Okay. สิหาหม้องไว้จนหมดแก้วนี่ล่ะจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะ พี่ก็เป็นอาหาร นี่จ้ะ เด็กน้อยเนาะจ้ะ เพิ่นก็หาหม้องแอบหม้องหยังได้ดี เพราะเพิ่นก็ไปเรียนนอกสถานที่อยู่จ้ะ อ่ะฟัด leer oder? Da. Ja, kann mag ich leer. หมดแล้ว แล้วก็กลับบ้านแล้วพี่น้อง เพราะว่ามือมันเย็นเนาะ เอาไว้แต่โขดหินนี่แหละจ้ะ เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า Pad Thai in Swiss จ้า สวัสดีจ้า